Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันพุธที่ สี่ เมษายนนะครับนะก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นกลางสัปดาห์แล้วนะเมื่อคืนนี้ก็มีฟุตบอลเตะด้วยกันนะหนึ่งคู่ที่เรียกว่าสนุกสุดมันเลยนะ
ใช่ คู่คู่ใหญ่
นะแม้ว่าเช้านี้อาจจะมีคนแบบตาเคิร์มกันมาบ้างแล้วพอช็อกกับผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วย
ผิด มีผิดหวังตามๆกัน
ใช่ครับอ่ะอยู่กับผมวันนี้ครับป๊อกกี้ครับผม
เอาประเด็นครับ
ครับอ่ะเราพูดถึงฟุตบอลเมื่อคืนนะแล้วก็มารู้ผลกันเลยดีกว่าก็ที่ช็อกเนี่ยคือแบบว่าช็อกที่ผลสกอร์มากกว่านะถ้าแพ้ชนะนี่คือไม่ช็อกอยู่แล้วนะเพราะว่าเต็งอยู่แล้วว่าทีมนี้ต้องชนะนะแต่ช็อกที่ผลมากกว่านะผมก็เป็นการเจอกันนะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับผมก็นัดแรกนะครับเป็นการเจอกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมพบกับทางของบาร์เซโลนานะครับผมบาเยิร์นก็ถือว่าเป็นรองแชมป์ปีที่แล้วนะครับผมหลังจากที่พ่ายเชลซีไปนะส่วนบาร์เซโลนาก็พ่ายเชลซีไปเหมือนกันนะในรอบรองปีที่แล้วนะเราดีเลยมาเจอกันนะครับผมก็เป็นเจ้าบ้านครับบาเยิร์นมิวนิกครับที่เรียกว่าฟอร์มแรงมากจริงๆนะฤดูกาลนี้นะผมคว้าไปแล้วหนึ่งแชมป์นะในลีกแชมป์นี้ก็เป็นแชมป์ที่สองอ่ะนะที่เขาหมายมั่นจะได้นะครับผมก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านครับได้ประตูขึ้นนำครับตั้งแต่นาทีที่
ใช่ อ่า
ยี่สิบห้านะผมก็เป็นทางของโทมัสมุลเลอร์นะผมก็ยิงเข้าไปนะครับผม ครึ่งหลังนะครับผมก็เป็นเจ้าบ้านอีกนะครับเป็นทางด้านของมาริโอโกเมสนะผมมาบวกที่สองให้บาเยิร์นทิ้งห่างเป็นสองประตูศูนย์จากนั้นยังไม่พอนะอาเยนร็อบเบนนะโหโชว์ฟอร์มดีมากครับเมื่อวานนี้นะทั้งร็อบเบนทั้งริเบรี่นะผมก็เป็นร็อบเบนครับที่ยิงให้บาเยิร์นนั้นทิ้งห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์นะผมแล้วก็นาทีที่แปดสิบสองนะครับผมก็เป็นทางของมุลเลอร์คนเดิมนะผมมายิงประตูที่สองของตัวเองแล้วก็เป็นประตูที่สี่ของบาเยิร์นนะครับทิ้งห่างบาร์ซ่าเป็นสี่ประตูต่อศูนย์เกมนี้บาร์ซ่ามีเมสซี่ไหมครับ
อ่า อืม เห็นเห็นอยู่นะเมสซี่
<laughs> โดนล็อกเพราะว่าได้ข่าวว่าโดนทางด้านบิบี้นั้นล็อกหัวทิ่มเลย
ใช่
นะโอ้โหช่วยอะไรไม่ได้เลย
ขาขาพับเลยขาพับเลยขาอ่อน
ใช่ครับนี่ก็นัดแรกนะผมก็ทำให้บาเยิร์นนั้นเอาชนะบาร์ซ่าไปสี่ประตูต่อศูนย์นะผมก่อนที่จะ
แล้วบาเกมเกมนี้บาร์ซ่าได้บุกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่นะผิดหวังกันไปตามกามกันนะแต่ก็ยังไม่หมดหวังครับบาร์ซ่าบอกว่าต้องกลับไปเล่นบ้านบาร์ซ่าอยู่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะเหมือนมิลานนะมิลานชนะมาพอไปเล่นบ้านตัวเองนี่ถล่มเลย
นะ นะแต่ก็ต้องรอดูครับผมก็ต้องถ้ากลับไปบ้านบาเยิร์นก็ต้องไอ้บ้านบาร์ซ่าก็ต้องสี่ศูนย์ต่อเวลา
บ้านบาร์ซ่าบาร์ซ่า
ห้าศูนย์ นะครับถึงชนะแต่ถ้าโดนยิงขึ้นมาก็ bye bye เลยแหละแต่ก็แทบจะ bye bye แล้วครับ สี่ศูนย์เนี่ยนะนะ
โอ้มันยากนะสี่ศูนย์เนี่ย
ใช่ดูอ่าพูดถึงบาเยิร์นแล้วเมื่อวานนี้แฟนบาเยิร์นก็คงจะดีใจนะยิ้มนะเพราะได้อาจจะมีสิทธิ์ได้เข้าชิงนะปีนี้อีกปีหนึ่งผมก็มาที่ข่าวหนึ่งครับถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันครับเมื่อวานนี้นะก่อนเตะก็มีข่าวยินดีน่ายินดีเรื่องหนึ่งครับเป็นข่าวดีของบาเยิร์นแต่เป็นข่าวร้ายของด้านของดอร์ทมุนด์นะครับผมก็คือทางด้านของมาริโอเกเซ่นั่นเองนะผมกองกลางดาวรุ่งนะครับผมของทางด้านเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับนะก็ตัดสินใจครับย้ายซบทางด้านของ
ใช่
เออเสือเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในหมดซีซั่นนี้
อ๋อตอนจบฤดูกาล
ใช่นะผมเขาบอกว่าย้ายมาเนี่ยเพราะเป๊ป
ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์น
กวาร์ดิโอล่าเลยแหละนะที่จะย้ายมาเพราะเขาชื่นชอบและอยากร่วมงานกับเป๊ปอยู่แล้วนะผมก็เป็นการยืนยันเองครับจากทางด้านของประธานสโมสรด้วยนะของดอร์ทมุนด์นะครับว่าทางด้านของเคเซ่เนี่ยจะย้ายไปอยู่กับทางของบาเยิร์นมิวนิกนะ
อืม อ่าแล้วกองกองกลางบาเยิร์นนี่ใครจะออก
ดูเสริมทัพ ไม่รู้ครับก็ต้องมีคนปล่อยออกบ้างนะครับก็คงปล่อยออกอยู่
อ่ะโรเบนออกเลเวลลี่ออก
คงจะยากนะสองคนนี้นะครับผมอ่ะก็เขาบอกว่าค่าตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ครับหรือราว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงมากครับในการฉีกสัญญาครั้งนี้นะนะก็ถือว่าเป็นการเสริมทัพตั้งแต่ต้นปีเลยนะของบาเยิร์นมิวนิกครับให้แข็งแกร่งเข้าไปยิ่งขึ้นเป็นทีมที่น่ากลัวมากแล้วตอนนี้
ก็เอา เอากุนซือตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลแล้วก็มาซื้อนักเตะก่อนอีก
ใช่นะโอ้โห
โอ้เตรียมอะไรอะไรจะเตรียมความพร้อม
สุดยอดมากนะ ต้องรอดูกันฤดูกาลหน้าครับว่าเป๊ปมาคุมบาเยิร์นแล้วจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนต่อไปนะ
ล่วงหน้า
อ่ะมาที่ข่าวคุณปีเตอร์บ้างครับวันนี้
อ่า ของผมก็นี่เลยเป็นข่าวร้ายก่อนเลยของอาร์เซนอล
อืม มาข่าวดีไปข่าวร้ายต่อ
ก็คือ <laughs> ก็เป็นทางด้านอ่าออลิเวอร์ชิรูเนี่ย
ครับผม
ก็อุทธรณ์โทษแบนไม่สำเร็จอ่า
อ๋อ นะนะ
ก็ทางด้านไอเบียเนี่ยก็ยืนยันลงโทษแบนสามนัดเหมือนเดิม
อืม
ก็จะทำให้พลาดในนัดเจอกับแมนยูควีนปาร์คแล้วก็วีแกน
อ่า อ่าแมนยูก็คือจะเจอกันในวันอาทิตย์นี้
อ่า ใช่
นะครับผมก็จะพลาดไป
แล้วก็
พบกับควีนปาร์คก็เวียนถือว่าเป็นสามแมตช์สุดท้ายแล้วนะก็ถือว่าปิดเทอมไปเลย
อ่า สามสามแมตช์หนักปิดเทอมเลย
นะก็ถือว่าสามแมตช์นี้จะบอกว่าหนักนะแมนยูแม้ว่าจะได้แชมป์แล้วนะแต่ก็ศักดิ์ศรี
ใช่
เป็นเดิมพันควีนปาร์คอาจจะตกชั้นแล้วแต่ก็ เขาบอกปาฏิหาริย์ยังมีอยู่เพราะยัง
ยังไงก็ ยังยังมีปาฏิหาริย์อยู่
ยังไม่ตกชั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะอย่าไปหามีอยู่ส่วนวีแกนครับหนีตกชั้นแน่นอน
ใช่ วีแกนนี่ก็หนีตกชั้นอยู่
ทุกปีใครเจอตอนนี้หนาวนะก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันเพราะว่าถ้าอาร์เซนอลก็ต้องการพื้นที่แชมเปี้ยนลีกอย่างถาวร
ลุ้นอยู่ อืม
นะก็ต้องรุ้นกันไปนะครับสำหรับแฟนปืน
อ่าแล้วก็มาข่าวต่อมาก็เป็นข่าวต่อเนื่องของอาร์เซนอลนี่ครับ
ครับผม
ก็เป็นทางด้านอ่าคาร์ดิฟน้องใหม่
อืม
น้องใหม่ที่จะขึ้นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าว่าที่
อ่าว่าที่ว่าที่น้องใหม่ใช่แล้ว
อ่า ก็ตอนนี้ก็มีมีข่าวว่าสนใจอารอนแรมซี่
อื
อ่า
ม
เตรียมทุ่มค่าเหนื่อยประมาณ หกหมื่น ปอนด์เนี่ยขอซื้อตัวกลับ
เมื่อก่อนก็เคยอยู่คาร์ดิฟมาก่อน
ใช่ อยู่คาร์ดิฟมาก่อนแต่ก็ แต่ก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องยากนะเพราะว่าแรมซี่เนี่ยเพิ่งต่อสัญญากับปืนใหญ่ไปห้าปี
อืมใช่ใช่แม้หลังๆจะไม่ค่อยได้ลงนะก็ได้ลงบ้างครับหลังจากที่เขาเพิ่งหายเจ็บกลับมาด้วย
อ่า ใช่ อ่า
นะแต่ก็ต้อง
แม้ฟอร์มจะหลุดๆไปแต่ก็ยังก็ยังได้เล่นกับทีมอยู่
ใช่นะแต่เพราะว่าผมว่าคงไม่ย้ายหรอกนะยังไงก็ต้องอยู่อาร์เซนอลยิ่งใหญ่กว่าอยู่แล้ว
ใช่ ต้องอยู่กับทีมใหญ่ๆไว้ก่อนแหละ
ใช่
ย้ายไปคาร์ดิฟไม่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวคาร์ดิฟตกชั้นอีก
แล้วเผื่อไปตกชั้นอีก สวยไปนะ
อ่าแล้วก็มาข้ามกันที่ฝั่งทางฝั่งของฝรั่งเศสอ่าฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสครับ
เสียงเสียงมันติด
เสียงหายไปพักหนึ่งไม่รู้อะไรวิ่งผ่าน อ่ะเอา
อ่าก็เป็นทางด้านปารีสอ่าทางด้านปารีสนะครับก็
ครับผม
มีข่าวว่าอ่าได้เซ็นสัญญาคว้าตัวเนี่ยเอดิเอดิสันคาวานี่มาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วอ่าด้วยสัญญาสี่ปีเป็นเงินหกสิบห้าล้านยูโร
อืม อืม โอ้โห นะ
อ่า
สูงเหมือนกันนะ
อันอันนี้เป็นสื่อรายงานออกมานะ
สื่อของ ของทางฝรั่งเศส
อ่าใช่
อ่ะว่าคว้าตัวแล้ว
ว่าได้ได้ตัวมาร่วมทีมแล้วแต่ก็ยังไม่มีการยืนยัน
ยังไม่มีเปิดเผยนะ
อ่ายังมีการเปิดเผยจาก
ทางสโมสรอืม
ของสโมสรอ่า
<laughs> นะนี่ก็ต้องรอดูนะว่าจริงๆว่าคาวานี่เนี่ยมีข่าวกับหลายทีมมากนะทั้งแมนซิตี้เอ่ยนะทั้งโอ้โห
ใช่ แล้วแมนซิตี้ก็สนใจแล้วก็
นะก็มีข่าวกันว่าแมนซิตี้คว้าตัวแล้วเหมือนกันเออ
อีกหลายๆทีม อ่า
เอาไม่รู้ใครคว้าเขาคอไปคนละครึ่ง
เนาะเพราะสื่อสื่อมันชอบตีตีข่าวมั่ว
แย่งคนละครึ่ง ใช่นะแต่แต่ที่แน่ๆนะก็ต้องน่าจะฟันธงแหละว่าคาวานี่คงไม่อยู่นาโปลีแน่ๆนะซีฤดูกาลนี้ต้องรอดูกันว่าจะย้ายไปอยู่ฤดูกาลไหนเพราะว่าเจ้าตัวเองก็คงจะนะ
อ่า
อาจจะไปเล่นในทีมที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่าว่านาโปลีฤดูกาลนี้น่าจะไม่ได้ไปนะดูแล้วนะก็ต้องรอดู
อืม น่าน่าจะไปยูโรปา
นะต้องรอดูนะอ่ะมาที่อีกข่าวหนึ่งครับมาที่ของผมบ้างผมอันนี้ก็มาที่ของหงแดงลิเวอร์พูลบ้างนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็น ข่าวดีนะผมก็เป็นฟุตบอลนะครับเป็นแมตช์เกียรติยศนะครับผมก็คือทางด้านของลิเวอร์พูลครับเตรียมที่จะจัดนะการแข่งขันฟุตบอลนะครับแมตช์เกียรติยศให้กับทางของกัปตันเจิดนั่นเองครับสตีเฟนเจอราร์ดนะในฐานะที่ว่าเป็นกัปตันที่ดีกับทางสโมสรมาโดยตลอดนะไม่ย้ายไปไหนนะแล้วก็เป็นจอมทัพที่ดีด้วยนะครับผมก็จะจัดขึ้นนะครับในวันที่สามสิงหาคมนี้นะครับผมก็จะพบกับทางของโอลิมเปียกอสนั่นเองนะครับผมก็ทางด้านของเอ่อฟุตบอลคู่นี้นะผมก็รายได้ครับก็จะเข้ามูลนิธินะของฝั่งลิเวอร์พูลแล้วก็ฝั่งโอลิมเปียกอสด้วยนะ
อ่า
ก็เจอราร์ดก็บอกว่าก็รู้สึกดี
ก็ช่วยทั้งสองฝ่าย
ใช่นะก็เป็นฟุตบอลกระชับมิตรที่ดีนะเขาก็รู้สึกดีนะที่จัดฟุตบอลครั้งนี้ขึ้นมานะก็ใครครับก็อย่าลืมครับใครที่ชอบกัปตันเจิดก็อย่าลืมนะประเทศไทยนะวันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบแปดผมจะไม่ได้กรกฎาคมนี้นะ
อ่าก็ในในเดือนกรกฎาคมเนี่ย
ลิเวอร์พูลใช่จองบัตรกันได้แล้วนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลมีขายแล้วครับอย่าลืมนะมีขายแล้วนะสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะครับ มาที่ข่าวหนึ่งนะครับผมอันนี้ถือว่าหลุดจากทางด้านของ Instagram หรือ ไอ จี มาเลยนะครับผมก็คือทางด้านของดาวิดหลุยเนี่ยจัดงานปาร์ตี้นะครับผมในการครบรอบอายุ ยี่สิบหก ปีนะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนมานะก็มีเหล่าบรรดาเพื่อนๆครับก็แต่งตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆมานะแต่ยังไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าบางคนแต่งชุดซูเปอร์ฮีโร่นะไม่ว่าจะเป็นออสการ์เอยเปาโลโฟเรล่าอะไรเนี่ยแต่งเป็นซูเปอร์แมนโรบินฮูดอะไรพวกนี้นะแต่ยังไม่เป็นที่ฮือฮาแต่ที่ฮือฮาที่สุดครับก็คือทางด้านของเอ่อเซซ่านั่นเองนะของนายทวารของควีนปาร์คอ่า
อ่า อ่าอันอันนี้มา
เป็นเพื่อนร่วมทีมชาติของทางด้านของหลุยนะครับในบราซิลอันนี้มาเต็มเลยมาพร้อมกับลูกและภรรยามาทำไม ก็นิดหน่อยครับว่าเป็นเพื่อนในทีมชาติแต่ที่แน่ๆคือสวมชุดเชลซีมาหมดเลย
โอ้โห
อ่าอันนี้ครับก็ทำให้แบบและถ่ายรูปตัวเองนะลงอินสตาแกรมตัวเองด้วยนะอันนี้ก็ทำให้ทางด้านของควีนปาร์คนะรู้สึกยังไงบ้างอะทีนี้นะเป็นการบอกในๆหรือเปล่านะว่าไม่อยากหล่นชั้นไปกับควีนปาร์ค
อ่า เป็นยังไงวะเนี่ย บอกจบ จบฤดูกาลนี่ย้ายหรือเปล่า
เออมาเป็นมือสองของเช็คหรือเปล่าก็ดีนะมาเป็นมือสองของเช็คผมก็ว่าโอเคนะใช้ได้นะก็เลยก็ต้อง
อ่าแล้วแล้วกูตัวล่ะแล้วกูตัวจะเอากลับไหมเนี่ย
กูตัวนี้ให้เขายืมไปก่อนนะยังเด็กยังเด็กน้อยอยู่นะเซซ่ามาก็ดีนะอ่ะยังก็ต้องรอดูนะว่าผลที่จะออกมาเป็นไงว่าควีนปาร์คตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ต้องหนีตกชั้นด้วยนะแล้วก็ถ่ายรูปซะเต็มซะขนาดนี้เลดแนปจะว่ายังไงนะ
เอาให้ยืมต่อไหม อ่านะ
อืม
ก็แค่งานปาร์ตี้นะ
ใช่นะ
ก็วานไป
อ่ะพูดถึงงานปาร์ตี้นะครับผมก็ปิดท้ายที่งานปาร์ตี้อันรื่นเริงแล้วกันนะครับผมสำหรับแฟนผีทั้งหลายนะก็เมื่อวานนี้ครับแข้งนะแข้งผีครับทั้งหมดเลยนะก็นำโดยทั้งของเวลูนี่ฟานเพอร์ซี่แล้วก็ริโอโฟดินานะก็เหล่าบรรดาแข้งผีทั้งหมดครับก็ไปฉลองแชมป์กันนะยี่สิบสมัยนะสมัยที่ยี่สิบนะยี่สิบสมัย สมัยที่ยี่สิบครับก็บอกว่าโต้รุ่งยันเช้าเลยนะโอ้โหก็เริ่มตั้งแต่หัวค่ำเลยนะก็ไปที่ทางด้านของคาเฟ่เลสนะอ่าก็มีไปกันประมาณ ห้าหก คนก่อนนะเสร็จแล้วก็ได้ที่เสร็จนะก็ไปต่อกันที่ทางด้านของผับนะ Living Blue Bar นะอ่าพอได้เสร็จสักพักหนึ่งห้าทุ่มนิดๆก็โบกแท็กซี่กันอ่าไปทางด้านของผับอะไรอะซากุระบาร์ต่ออีกอ่าแล้วก็ไปเต้นยันดึกดื่นถึงตีสามนึกว่าจะกลับแล้วเปล่ากลับไปที่เดิมอีก
อ่า อ่า ต่ออีก
Living Blue Bar ต่ออีกนะ
อ่ายังไม่นอนอีก
พอพอ ยังยังไม่ถึงพอถึงตีห้าเสร็จทำไมมีกลุ่มบางคนครับยังนึกสนุกยังคอแข็งไปคาสิโนสองสามห้าต่ออีกนะ
โอ้โห
ปรากฏยันเช้าพอดีตะวันทอแสงพอดีนะ
แล้วแล้วนอนกี่โมงเนี่ย
ก็ยันเช้าครับเพราะสงสัยท่านเซอร์คงจะปล่อยให้วันหนึ่งนะแล้วก็คงจะกลับมาเข้าแคมป์กันแหละวันนี้แต่ถ้าแพ้อาร์เซนอลขึ้นมานะครับเชลซีก็บอกว่ามีเคือง นะยังไงก็ต้องรอดูนะก็เป็นการปล่อยผีกันนะจากบรรดานักเตะ
ก็ก็ดีนะที่เป็นอังกฤษถ้าเป็นไทยนี่อดนะ
โอ้โหตาอดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับเลย
นะอ่ายังไงก็ต้องนะก็ถือว่าเป็นขอแสดงความยินดีนะย้อนหลังครับสำหรับแฟนผีทั้งหลายนะครับผมกับแชมป์สมัยที่ยี่สิบทุกอย่างอะไรมันจะลงตัวขนาดนั้นนะแชมป์ที่ยี่สิบแล้วก็วันนี้บวกกันได้ยี่สิบแล้วคนยิงก็คือหมายเลขยี่สิบ
เป๊ะมากเลย อืม อ่ะ
โอ้ยสวย
แล้วก็เป็นคนทำแฮตทริกอีก
สุดยอดมากนะ
เป็นวันที่เลขสวยจริงๆ
เออลงตัวจริงๆเหมือนล็อกมาเลยโอเค อ่ะวันนี้ปิดท้ายเช่นเดิมนะครับผมก็วันนี้มีโปรแกรมนะครับผมก็มีทางด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างดอร์ทมุนด์กับเรอัลมาดริดนะเมื่อวานนี้ครับทางด้านของเยอรมันนั้นยิ้มไปแล้วนะ
อ่าโปรแกรมคืนนี้ อืม
สเปนเศร้าวันนี้ไม่รู้ว่าใครจะเศร้าใครจะยิ้มนะเพราะว่าเป็นคู่ที่ถือว่าถูกคู่เหมือนกันนะมาดริดกับดอร์ทมุนด์เคยเจอกันมาแล้วแต่เป็นดอร์ทมุนด์
ใช่ ก็เจอกันในรอบแบ่งกลุ่ม
ใช่แล้วดอร์ทมุนด์เป็นฝ่ายที่เอาชนะมาดริดไปได้ด้วยนะ
ใช่
ยังไงก็ต้องรอดูนะว่าฟุตบอล นัดตัดเชือกแล้วล่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับทางทูสปอร์ตหนึ่งและทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับอย่าลืมติดตามดู
อ่าช่องช่องเก้าเหมือนเดิมไหม
ใช่นะครับแล้วก็มีฟุตบอลเอ่อ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับวันนี้ครับทางด้านของบุรีรัมย์นะครับผมก็จะแข่งนะครับผมพบกับทีมทางด้านของเอ่อญี่ปุ่นอ่ะอ่านะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว
ชุนบุกว่ะชุนบุก
ชุนบุกชุนบุกเออนัดนี้นะครับถ้าบุรีรัมย์ชนะนะผมมีสิทธิ์เข้ารอบสูงเลยนะยังไงก็ต้องช่วยนะเอาใจเชียร์บุรีรัมย์ด้วยครับเวลาหกโมงเย็นนะครับผม
เล่นเล่นในบ้านว่ะ
แท่นในบ้านบุรีรัมย์นะครับผมต้องเอาชนะให้ได้นะครับยังไงก็
อ่า
เต็มที่นะครับผมสำหรับแฟนบุรีรัมย์ทั้งหลายครับเพราะว่าตอนนี้ฟอร์มกำลังมานะก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาสำหรับนะทีมในสโมสร
ใช่
ไทยพรีเมียร์ลีก
ในไทยในไทย
นะอ่ะวันนี้คงหมดเวลาของเราสองคนแล้วเช่นเดิมนะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำผลฟุตบอลแล้วก็ข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมอ่ะ
อ่าแล้วก็แฟนเพจรักบอลก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยลุ้นรับเสื้อวันละตัว
อ่าครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมเสื้อเรามีเป็นคันรถนะให้ใส่ไปฟรีๆเลยรอรับเสื้ออยู่ที่บ้านฟรีๆเลยนะเอาวันนี้คงหมดเวลาของเราสองคนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการรักบอลไลฟ์สวัสดีครับ
รักบอล ไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.